นอกจากลูกกะลาบหมูนี่ละครับที่ผมมักแต่ไก่อย่างเดียวเวลาเนี่ยกับหมูหลงหมูหลายมันตึงจะมีหันคนนะครับลาบมาแล้วกำเตื้อแบ่งครัวถ้วยเนออีหวะครับ <laughs> มาครับมาครับวันนี้ซื้อชุดลาบหมูมาหนึ่งร้อยบาทร้อยเดียวพอดูครับได้จัดนะอันนี้สามสหายใส่ลาบมีเมืองหอมแดงหอมเตรียมจะไข่ต่ำไว้แล้วมาครับก่อนอื่นขอสุมาวัตถุดิบเหียสักครู่น้ำสมุนไพรจากนั้นซอยต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมดวนเสร็จแล้วจะเริ่มซอยคนไหนนะครับวันนี้เขาจะไปทอดเริ่มจากกระเพาะหมูซอยตินน้อยๆมันหมูเอามาแยกหนังกับมันออกเนาะกำนั่นก็เอาหนังหมูมาซอยเป็นตินน้อยๆเหมือนกันครับซอยหนังเสร็จกับซอยมันมันหมูผมจะเอาไว้ทอดเกิงแล้วก็ใส่ดิบๆเกิงไส้หมูครับซอยไว้เลยสุดท้ายก็เป็นตับนะครับซอยตินใหญ่ๆสักน้อยเนาะซอยเครื่องในเสร็จนะครับจิ้นหมูก่อนจะเอาไปลาบก็มาซอยไว้เหี่ยก่อนเนาะมันจะได้ลาบง่ายมาเมนูนี่แหมสักครู่น้ำสมุนไพรขอสุมาจิ้นขอสุมาเขียงนะครับจากนั้นลาบจิ้นหมูกับเลียดหมูให้เข้ากันดีแล้วเนียนแนกอย่างอีเนาะก่อนจะไปทอดเครื่องในขอสุมาหม้อขางแหมสักครู่ทอดเครื่องในเริ่มจากหนังหมูทอดหนังหมูจนมันกรอบแคบๆเลยนะครับมันหมูครับผมเอาลงไปทอดมันหมูผมจะมาทอดจนกรอบล่ำไปนะครับจากนั้นเอาใส่กับกระเพาะลงไปทอดห้องว่าลวกน้ำมันดีกว่าครับเนาะทุกอย่างนอกจากหนังผมจะมาทอดจนมันกรอบผมจะทอดหมกมันหอมแล้วก็สุกนี่แหละครับเครื่องมีนะครับเนาะทอดเครื่องมีเริ่มจากจักไข่จักไข่เหลืองได้ตีแล้วตักผักออกไว้หอมแดงตำครับเอาลงไปมีเลยสุดท้ายก็เป็นหอมเตียมตำครับเอาไปมีคือหอมๆเอ้ยมัวแต่กลืมทายตอนใส่พริกลาบพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทก็จะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบสนใจสั่งซื้อทักแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยนะครับมาครับศูนย์ลาบเลยพริกลาบที่มีไว้ชูรสเกลือนิดหน่อยใจปากก้นมันมาสะใจครับใส่ถุงมือขยุมเอาดีกว่าครับเนาะศูนย์จนเข้ากันดีแล้วเครื่องในทอดต่างๆครับที่เฮาทอดไว้ใส่ลงไปต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมดวนก็ใส่ลงไปหอมเตี้ยมหอมแดงจะไข่มีแล้วก็น้ำสมุนไพรแหมกรึหลายกรูในเนอเมนูนี่นะ <laughs> ขยำขยี้ศูนย์ผสมฮือลาบฮือจิ้นเข้ากันดีแหมรอบเนาะป้าติโทเอาอาจะนี่นะกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆจัดหมอพิเศษหน่อยครับวันนี้ผมใส่มันหมูสดไปตัวคนได้กินดิบนะครับครบใส่มันหมูนี่กึบกึบกึบมันเหมาะแต่วันนี้ผมจะเอาไปสโลมความฮ้อนสักหน่อยเนาะมาครับลาบหมูสะดุ้งหม้อขางฮ้อนหม้อขางเซรามิกนะครับจีไฟฮ้อนๆมาแล้วเอาลาบหมูลงสโลมสุกแต่เป็นพยาธิห้ำแหะห้ำหาดเป็นยาอีกาเป็นว่าเนาะประมาณนี้พอแล้วครับป้าติโทเอาอาหอมขนาดนะครับผมเข้านึ่งฮ้อนๆองขลงควายนอนกุ้ยลาบครัวอย่างอีเนาะเหมาะกับข้าวตองของมักแหมกำลาบมันตึงล้ำนะครับเนาะเอาละครับคลิปนี้หัวมือมือบะแดงกำให้เนาะตะกี้อูพิษกินดิบเป็นพยาธิห้ำแหะห้ำหาดเป็นยาเอามาครัวอย่างอีสุดยอดแต่แวรี่กรู